เดี๋ยวเรื่องจุดอัดจระบีเดี๋ยวผมบอกทีหลังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเอาแขนมันยืดวางเราจะได้ชี้ว่าตรงไหนบ้าง
อ่า
อื
นะเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า
ตรงนี้คือ รุ่นรถคันนี้นะครับ VO 30นะครับ
ครับ
หมายเลขรถคันนี้ BF 711นะครับหมายเลขเครื่องยนต์170378นะครับ นี่คือตัวแผ่นเพลทของตัวรถมีหมายเลขที่เครื่องหมายเลขรถนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เป็นชุด control valve นะครับ control valve อยู่นี่นะครับ มันจะ เปิดด้านบน ได้มันอยู่ที่ใต้แผ่นพักเท้านะครับอันนี้ผมให้ดูด้านข้างนะครับ
อ๋อด้านบนตัว
อันนั้น
ตัวนี้เป็นกล่องเก็บอุปกรณ์พวกน็อตพวกอะไรต่างๆเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับ
เฮ้ย
อ๋อกระเป๋าเป็นกระเป๋า
นะครับ มาดูด้านบนก่อน อันนี้น้ำฉีดกระจกนะครับ
อ๋อแล้วกระจก
น้ำฉีดกระจกมันจะวิทมีสวิตช์กดอยู่ด้านในเดี๋ยว
ครับ
สวิตช์ต่างๆในห้องเก๋งเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำทีหลังนะครับตอนนี้เอารอบตัวรถก่อนนะครับ
ครับ
ก็ต้องเติมใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับมันเหมือน
เหมือน
น้ำเปล่า
รถยนต์ถ้าว่าน้ำเปล่านะครับเหมือนของรถยนต์นะครับอันนี้คอนเดนเซอร์แอร์พัดลมแอร์นะครับ
รถยนต์ ครับ อ๋อแอร์
เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ
แอร์อยู่ข้างล่าง
นี่ตัวนี้มันเป็นโช้คนะครับเปิดมันดีดออกนะครับ ปักเข้าไปตัวนี้ ฝาครอบห้องเครื่องยนต์นะครับ มันจะเป็นพลาสติก เวลาเปิดแนะนำนะครับว่า อย่าไปกระชาก
นะ
ให้ใช้นิ้วสอดเข้าไปแล้วหัวแม่โป้งวาง
อ่า
แล้วนิ้วด้านใน ดึงออก
อ๋อ
นะครับเพราะว่าถ้าเรากระชากนะครับตรงนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้หักหรือบางครั้งเบ้าตัวนี้จะหลุดออกไปเลย
ครับ
นะครับ <coughs> ผลักไปให้สุด มันจะมีขาล็อกอยู่นะครับ ใครมาเดินกระแทกหรือลมพัดแรงๆมันไม่สามารถที่จะปิดได้
อืมอืม
นะครับ เพราะงั้นเวลาเราจะปิด ฝาครอบห้องเครื่องยนต์ให้เรายกก้าน ล็อกตัวนี้ขึ้นแล้วดันเข้ามา
อืม อ่าโอเค
แล้วก็ล็อก นะครับ เปิดก็เปิดอย่างนี้นะครับ
อ่าตัว
เสร็จแล้วผมเปิดก่อนนะ แล้วก็จะเปิดฝาครอบฝั่งหม้อน้ำรังผึ้งให้อีกด้านหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดไปให้สุดมันจะมีก้านล็อกเหมือนกันค้ำเอาไว้
อืม
ทีนี้เรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์ก่อน อย่างแรกเลยนะครับด้านบนกรองอากาศนะครับมันจะมีกรองอากาศอยู่2ลูก กรองอากาศลูกในนะครับ ตัวนี้เราไม่เปลี่ยน เว้นเสียจาก มันเกิดการเสียหายหรือฉีกขาด นะครับ
อืมครับ
ส่วนตัวนอกอายุการใช้งานของมันตามชั่วโมงใช้งานก็เปลี่ยนทุก500ชั่วโมง
500
ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ การดูแลรักษาของเราด้วยอยู่ที่การทำความสะอาดของเราด้วยนะครับ
อืม
ถ้าบางครั้งเราทำงานขี้ฝุ่นเยอะๆโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนแล้วเราทำความสะอาด ไม่ได้ทำความสะอาดบ่อย
อือ ๆ ๆ ๆ
การสะสมอะไรต่างๆ พวกนี้ กระดาษกรองอากาศมันก็จะเสียไวอาจจะต้องเปลี่ยนก่อน
อืม
500 ชั่วโมง
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่สภาพการใช้งานและ การดูแลรักษาของเราด้วยนะครับ
อืม
พี่ถ้าสมมุติว่า 500 ชั่วโมงแล้วแบบไม่ได้เสียแล้วก็แบบ ยังโอเค คือ
ใช้ได้
ใช้ได้อ๋อ
ครับผม
โอเค
อันนั้นแค่ ค่ามาตรฐานที่เขาแจ้งเอาไว้ที่เขาบอกว่า โดยปกติแล้วมันอยู่ที่500 ชั่วโมง
ค่ะ
Lah tu kita.
นะครับ เวลาปิดให้สังเกตนะครับมันจะมีลูกศรชี้ข้างบนไอ้ตัวนี้อยู่ด้านบน
อา
ปากท่อตัวนี้ลงล่างนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็หม้อพักน้ำนะครับเหมือนของรถยนต์เหมือนกันให้สังเกตนะครับระดับด้านบนด้านล่างนะครับ
อืม
อย่าให้ต่ำจากขีดล่างนะครับ
อืมจะอยู่ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้อยู่ตรงนี้ก็ได้
Kena
ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอย่าต่ำจากขีดนี้
อืม
ฝาสีเหลืองตรงนี้เป็นฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับฝาเติมน้ำมันเครื่อง สีขาวลูกใหญ่ตัวนี้คือกรองโซล่า <coughs> สีขาวลูกล่าง กรองเครื่อง นะครับ
เครื่อง
ตัวนี้จะเป็นกรองดักน้ำนะครับสังเกตจะมีลูกลอยสีแดงอยู่ก้นกรอง ถ้าสมมติมีน้ำเข้าไปในระบบน้ำมันลูกลอยสีแดงตัวนี้มันก็จะลอยขึ้นนะครับถ้าเราสังเกตถ้าลูกลอยสีแดงตัวนี้ลอยขึ้นให้เราคลายน็อตหางปลาที่อยู่ด้านล่างของกรองดักน้ำ เพื่อ
อืม
ให้น้ำมันไหลออก พอน้ำไหลออก ลูกลอยสีแดงตัวนี้มันก็จะตกลงไปอยู่ที่ก้นกรอง
เหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมแล้วก็ให้เราบิดน็อตหนังปลากลับมาที่เดิมนะครับ
อืมครับ
อืม
ทีนี้ มาดูก้านวัดระดับน้ำมันนะครับก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ